สดร้อนๆนะครับนี่ครับ ตัก เน้นเลยนะครับ สวัสดีครับพี่น้องปอไปครับผม Konluk lamchee ครับเช้ามื้อวันเสาร์นี้ผม Konluk lamchee ขอนำพี่น้องปอไปเข้าสู่ครัว Konluk lamchee เพื่อที่จะมาร่วมรับประทานข้าวต้มร้อนๆสำหรับเช้ามื้อนี้ไปเข้าครัวนำกันเลยครับ ครับเพื่อนๆท่านผู้ชมครับสำหรับเช้ามื้อวันเสาร์นี้ครับ Konluk lamchee พาพี่น้องมาลุ้นหม้อข้าวต้มพี่น้องเป็นไงครับนี่คือข้าวต้มที่แม่บ้านนะครับภรรยา เราเฮ็ดไว้นะครับตอนเช้าๆเราว่าอากาศมันค่อนข้างที่จะเย็นจักหน่อยนะครับเลย แม่บ้านนะครับภรรยาเราก็เลยเฮ็ดอันข้าวต้มหมูนะครับ เป็นข้าวต้มเครื่องนะครับพี่น้อง ข้าวต้มเครื่องร้อนๆเลยนะครับ เป็นมีเนื้อหมู นะครับซี่โครงหมูอ่อน นี่ประมาณนี้นะครับพี่น้องซี่โครงหมูอ่อน หลังจากที่ภรรยาเราต้มนะครับยานาง เราต้มข้าวต้มไปแล้วนะครับก็ไว้ ให้ลูกให้หลานนะครับ Konluk lamchee กินนี่แหละนะครับกินในครอบครัวนี่แหละ นะครับ พอดีว่าจะตกเอ่อพอดีว่าจะตักไปส่งพี่สาวแต่ว่าใส่ผงนัวแล้วเพราะว่าพี่สาวบ่กินผงนัว นะครับบัดนี้ Konluk lamchee ก็จะเสิร์ฟ ใส่ชามใส่จานนะพี่น้องเด้อ นะครับนี่ นะครับ ตักใส่ถ้วยใส่ชามก่อนมาพี่น้อง อากาศมื้อนี้อยากอยากเย็นจักหน่อยครับพี่น้องอยากเย็นจักหน่อย ก็เลย แม่บ้านเลยว่าเฮ็ดข้าวต้มสด มีแฮงท้อง สดร้อนๆนะครับนี่ครับ ตัก เน้นเลยนะครับ บ่เน้นข้าวเน้นซี่โครงกับเนื้อ <laughs> นี่ครับตักใส่เลยพี่น้อง ข้าวต้มสักถ้วยร้อนๆตอนเช้าก็อยู่ได้แล้วครับพี่น้อง เพราะว่าอากาศมันเปลี่ยนนะครับก็มีอันนั่นนั่นแหละ แต่อากาศเปลี่ยน เป็นไงครับพี่น้องอายห่วยๆเลย เดี๋ยวน้ำใส่ครับพี่น้องมาน้ำใส่ นี่เห็นบ่ นี่ข้าวต้มเครื่องครับพี่น้อง ถ้วยใหญ่ๆใบเบ้อเร่อนะครับก็อิ่มแล้วครับพี่น้องปอมไปเดี๋ยวเราไปปรุงเครื่องนำกันครับแต่ว่าในส่วนของข้าวต้มนี่นะครับ แม่บ้านภรรยาเราปรุงแล้วล่ะนะครับใส่พวกไอ้อัน พวกไอ้ ซอส หอยนางรมพวกไอ้ ไอ้ รสดีแน่นะครับน้ำปลานะครับผงนัวนะครับคนอร์ นะครับสิ่งใดมันจะแซ่บเราก็ใส่ลงไปนะครับพี่น้องเห็นบ่พุ่น ฟอนสวยๆเลยนะครับสิ่งใดแซ่บเราก็เติมเต็มปรุงลงไปนะครับพี่น้องรสชาติก็พอดีนะครับปานกลางนี่ประมาณนี้ นะครับมากินข้าวต้มร้อนๆนำกันได้ครับเด้อทีนี้เราไปเติมเต็มในส่วนของการปรุงด้วยกันเลยนะครับ มาพี่น้อง ไปปรุงนำกัน ปรุงก็บ่มีหยังหลายเลยครับพี่น้อง ข้าวต้มตอนเช้ามันจะได้อรรถรสนะครับกับมีหอมนะครับโรยลงไป นี่ครับ หอมที่ Konluk lamchee หั่นไว้อยู่เคียงนี่แหละแต่ถ้าผู้ใดอยากใส่หอมก็ใส่ผู้ใดบ่อยากเติมหอมก็บ่ใส่ประมาณนี้แหละพี่น้อง ประมาณนี้แต่ Konluk lamchee จะกินในรสนั่นจักหน่อยแน่นะครับจะเติมในส่วนของซีอิ๊วขาวลงไปนะครับประมาณนี้ หยดสองหยด พอครับโอเคนี่คือข้าวต้มร้อนๆตอนเช้านะครับเราสามารถที่จะ รับประทานนะครับให้ในส่วนของระบบ ลำไส้ของเรานะครับได้ ผ่อนคลายนิดนึงนะครับหลังจากที่เราเน้นในส่วนของอาหารหนักอาหารหยาบมาแล้วนะครับช่วงเช้าเรามาเติมเต็มความ นุ่มให้กับในส่วนของอวัยวะในส่วนของลำไส้ของเรานะครับได้อรรถรสแล้วก็ได้รสชาตินะครับพี่น้องมากินข้าวต้มมันร้อนนำกันนะครับเด้อเอาละครับพี่น้องป้องไปครับสำหรับคลิปนี้ผม Konluk lamchee ฝากไว้เท่านี้ก่อนก่อนจากกันเหมือนเดิมเช่นเคยพี่น้องอยู่เย็นเป็นสุขนะครับเด้อกลับมาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ ชิ้นนี้จงเป็นของเรา <laughs>